ไปพูดคุยกับอีกท่านหนึ่งนะคะกับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะคะรองกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนผู้ที่เคยบอกเมื่อวันที่ผ่านมานะคะของหุ้นตัวเดียวนั่นก็คือปตท จี ซี ขอให้ปิดที่ระดับราคาหกสิบเท่าไหร่นะจำไม่ได้ <laughs> ดูสิหกห้าเจ็ดห้าขอบพระคุณค่ะพี่หกห้าเจ็ดห้าเขาปิดให้พี่นิพนธ์เป็นล้านแปดแล้ววันนี้เองหุ้นตัวนี้พี่นิพนธ์มองยังไงต่อถ้าปิดในราคาตรงนั้นแล้ว
ก็ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็ก็ขึ้นไปเรื่อยๆอย่าอย่าขึ้นวันละสองบาทสามบาทนะฮะ
ขึ้นไปได้เรื่อยๆ
ขึ้นวันละบาทห้าสิบตังค์ขึ้นไปเรื่อยๆ
<laughs> อ๋อขอขึ้น
คือถ้าขึ้นวันละบาทเนี่ยสิบวันก็สิบบาทนะ
โอ้โห
มันก็จะไม่มีที่จบนะ
โอ้โห
หรือขึ้นวันละห้าสิบตังค์ก็ได้ยี่สิบวันนี้ก็สิบบาทนะ
โอ้โห
ถ้าคุณจะขึ้นต้องขึ้นแบบนี้นะครับ
ค่ะค่ะอ๋อ
แต่ถ้าพรุ่งนี้พวดเจ็ดสิบอีกวันเจ็ดสามขายทิ้งฮะ
<laughs> คือวันละสามบาทขายทิ้งเลยนะแต่ถ้าขึ้นบาทสองบาทโอเค
เออไม่ได้ห้ามเก็งกำไร คือขึ้นพื้นฐานขึ้นแบบพื้นฐานขึ้นแบบเชื่อมั่นว่าตัวเองกำไรดีเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
ต้องค่อยๆขึ้น
ค่ะพี่นิพนธ์ครับวันนี้ถ้าดูกระดาน most active นะเพราะพี่ชอบชอบดูหุ้นตัวใหญ่นะคะ
ก็แบงค์มาหมด
กลุ่มแบงก์มาหมด เอส ซี บี K-Bank นะคะ
ใช่
บีบี
ใช่
แอล นะคะแล้ว
ที่ที่เคยพูดไว้เทปหนึ่งบอกว่าชอบแบงค์อะไรอ่ะแบงค์เล็กแบงค์กลางแบงค์ใหญ่ใช่ไหมฮะ
อ๋อที่พี่บอกเมื่อที่แล้วเออ
ก็เลือกเอาเอง
เอส ซี บี K-Bank พี่ชอบสองตัว
ใช่ เอส ซี บี K-Bank บี
อืม
บี แอล อันนี้ที่บอกว่ามีเราให้ไว้สี่ตัว เค ที บี ด้วยใช่ไหม
ค่ะ เค ทีบีก็เข้า
เราบอกว่าพวกอันนี้มันมีการันตี
การันตีไม่เจ๊งรัฐบาลค้ำประกัน
เออมันการันตีว่าไม่เจ๊งอ่ะคือคนเล่นไม่เป็นอ่ะ ไม่ไม่เป็นก็เล่นได้นะฮะ
<laughs> ค่ะเคทีบีกรุงไทยแบงค์นะคะ
ตอนตอนนั้นที่เราพูดกัน K-Bank ก็อยู่ที่หนึ่งเจ็ดหกวันนี้ก็หนึ่งเก้าสี่นะฮะ
ค่ะ
ไม่เจ๊งอยู่แล้วอะ
สำหรับ สำหรับ K-Bank เอส ซี บี นี้ทะลุหายไปกันหมดแล้วนะคะมีตัวหนึ่งที่ต้องซักกับพี่เลยก็คือกรุงไทยแบงค์กรุงไทยแบงค์นะคะราคาไฮของตัวนี้นะคะในรอบปีนะคะก็ยืนที่ระดับ สิบเก้าบาทสามสิบ นี่เหลืออีกสักบาทหนึ่ง
ผมว่างี้นะ
ค่ะ
ผมว่าพอตอนจบอ่ะ
ค่ะ
คือหนังจบเรื่องอ่ะนะ
ค่ะ
คนถือกรุงไทยเนี่ยกำไรมากสุด
หุ้นไทย
ไม่ถือว่าที่เราพูดถึงแบงค์ทั้งหมดเนี่ยนะ
ค่ะ
K-Bank บี บี แอล เอส ซี บี แล้วก็แล้วก็ เค ที บี ใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อกี้ถาม เค ที บี ใช่ไหม คือถ้าถือตอนจบอ่ะคือเราไม่รู้ว่ามันจะจบตรงไหนใช่ไหม
ค่ะ
แต่ราคาต่ำสุดกับกับราคาสูงสุดอ่ะหรือว่าซื้อราคาทุกตัววัน
ค่ะ
เค ที บี เนี่ยได้กำไรมากสุด
ถูกต้องชอบเหมือนกันใจตรงกันพี่
แต่มันจะเป็นหุ้นที่ขึ้นหลังอ่ะ
อืม
ขึ้นหลังคนอื่นเขา
แต่ขึ้นตอนนี้ขึ้นช้ากว่าชาวบ้านเขาอยู่
ใช่ใช่หรือใครใครอยากเล่นหุ้นข่าวเงี้ย ที เอ็ม บี เงี้ยนะ
ที เอ็ม บี
เออถ้าถ้า
<laughs> เอากับเขาด้วยนะ
ถ้าตามพื้นฐานไม่รู้นะครับแต่ถ้าทางเทคนิคก็ ก็สองบาทยี่สิบ
อ๋อพี่นิพนธ์ดู ที เอ็ม บี แล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์แป๊บหนึ่งพี่พี่ ที เอ็ม บี ทางเทคนิคเท่าไหร่นะ
สองบาทยี่สิบนะ
เพราะอะไรคะเทคนิคพี่
ก็เพลงนี้ก็ไพชาร์จที่วัดขึ้นไปเลยนะฮะ
ค่ะ
เบรกสองเบรกบาทเก้าสิบก็ขึ้นไปสองบาทยี่สิบมันเป็นรูปของ V shape ยกขึ้นไปเลย
อืมแนวต้านนะฮะสองบาทยี่
นะครับ ก็สองบาทยี่สิบนะสองบาทยี่สิบยังไม่มีใครขายเลยพูดตั้งนานแล้ว
อืม
เขาติดกันอยู่นู่นสองบาทเจ็ดสิบนะฮะ
อืม
คือคนเล่นหุ้นแบงค์เนี่ยนิสัยก็ซื้อแล้วพอติดเขาจะไม่ขายนะฮะ
อ่ะ ค่ะ
คราวนี้พอเขาไม่รู้ว่าไอ้หุ้นแบงค์เนี่ยเข้าก่อนเขาเล่นกันเนี่ยเขาใช้ข่าวเล่นนะฮะ
อ๋อค่ะ
ที่จะบอกไปสามบาทแปดสิบอะไรอ่ะ
อ๋อ
พอดีแกก็แกก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีต่อไง
อันนั้น อ๋อแกเป็นอดีตไปละ
เออไปอดีตแกก็ไม่ต้องรับผิดชอบดิ
อืมอืมอืมใครติดตรงนั้นก็แล้วแต่นะออกจากรัฐมนตรีละรัฐมนตรีใหม่ก็ทำหน้าที่ต่อไป
ใช่ไหม ก็แล้ว ใช่แต่ถ้าเราเล่นหุ้นที่เรา เราไม่ต้องกังวลเรื่องข่าวแล้วเราดูแต่ผลการดำเนินงานนะครับ
เทคนิค
พวกนี้ก็ก็เป็นแบงก์ใหญ่นะฮะ
ค่ะ
ก็จะดีแล้วก็ ถ้าใน มันดีหมดนะฮะ
ค่ะ
โรงพยาบาลโรงพยาบาลมาหมดนะฮะ
ค่ะใช่ใช่
โรงพยาบาลบี จี เอส อะไรมันก็มามันเบรกแล้วนะฮะ
ค่ะ
ตัวถ้าใครคิดว่าคือวันนี้คนจะจะซื้อหุ้นอะไรดีมันขึ้นมาสูงไงนะ
ค่ะ ค่ะ
Amata อะต่ำ
ค่ะ
Amata ยังต่ำอยู่นะ
เอ๊ะต่ำยังไงเพราะพี่นิพนธ์ให้ทะลุของพี่มาแล้วนะ
คือจริงๆแล้วมันยังไปอีกไกล
อ๋อเหรอ
มันยังไม่ ceiling ให้เห็นวันไหนเลย
เอ้าทำได้
หุ้นมันต้องมีโชว์บ้างบวก สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยถ้าจะจบนะ
Amata ทำได้ด้วยเหรอ
ทำได้มันจะทำมันก็ทำได้นั่นแหละ
ทำยังไง ceiling ทำยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวม่อนจะเห็นนะคือถ้า
ceiling ของเขายี่สิบบาทเลยนะ
คือคือตอนนี้เราเราบอกก่อนว่านักลงทุนเนี่ยนะครับ ต้องดูข้อมูลนะครับ
ค่ะ
ที่ตลาดก็เคยพูดเร็วๆนะต้องดูข้อมูลให้ก่อนตัดสินใจลงทุนนะฮะ
ค่ะค่ะ
คือตอนนี้อะไรมันก็เอาไม่อยู่เพราะหุ้นมันจะขึ้นมันเป็นกระทิงมันมาเนี่ยนะ
ค่ะค่ะ
มันขึ้นทุกตัวแหละนะครับหุ้นมีพื้นฐานไม่มีพื้นฐานมันขึ้นหมดแล้วก็ไอ้ไอ้ร้านเลยที่ตลาดติดกลตติดเนี่ยช่วยพวกคุณไม่ได้นะผมบอกให้นะฮะ
อืม ค่ะ ช่วยได้เหรอ
ช่วยไม่ได้ฮะ
อ๋อ
ติดก็เหมือนว่าติดป้ายให้วิ่งต่อนะ
<laughs> คือกำจัดพวกขาซื้อมาขายไปซื้อเช้าออกเย็นออกแล้ว
คือคือหุ้นเนี่ยนะครับถ้ามันขึ้นโดยโดยโดยที่เอ่อ คือหุ้นเนี่ยมันขึ้นขึ้นโดยพื้นฐานเลยเนี่ยมันจะขึ้นมาจากวัดได้แต่มันขึ้นโดยฟันโฟเนี่ย
อืม
มันไม่รู้หรอกขึ้นถึงไหน
ค่ะค่ะอ๋อ
คือเงินพอมันเข้ามาแล้วเนี่ยมันเปลี่ยน พี อี ได้หมดอะ
อืมอืม
นะครับมันจะเล่นไปจนกระทั่งคนรู้สึกว่าหุ้นเนี่ยมันไม่ลงแล้วนะครับ
ค่ะ
มันถึงมันถึงจะลงนะฮะ มันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ อ๋อ
ยิ่งยิ่งอ่าคือที่ที่มั่นใจว่าทฤษฎีมันก็คือว่าตอนมันเบรก เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านเนี่ยเมื่อวันที่สามสิบเนี่ยนะ
อ๋อค่ะ
ที่บอกว่าเจ้าเก็บของมาสุดท้ายไง
ค่ะ
ก็ของมันหมดตลาดแล้วไงแล้วมันก็ขึ้นมาที่ผมบอกว่าวันหนึ่งประมาณ
อ๋อ
สามหมื่น สามหมื่นห้าพัน เนี่ยมันก็ทำตามถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆมันขึ้นไปคนก็เออเมื่อไหร่มันจะปรับฐานนะก็รอไปรอไปไง
ค่ะ อืม
จริงๆก็คือซื้อคิดซื้อหุ้นนะฮะ
ค่ะ
คิดซื้อหุ้นให้เสร็จก่อนแล้วก็เอ่อ แล้วก็ค่อยค่อยคิดขายทีหลังสามร้อยห้าสิบพรุ่งนี้ก็เห็นแล้วใช่ไหม
<laughs> ให้ให้ได้เหรอคะ
ก็วันนี้ขอแค่บวกจุดจุดศูนย์หนึ่งมันบวกมันตั้งสิบจุด
เดี๋ยวนะอ๋อเออใช่ใช่ค่ะ
วันศุกร์บอกว่าบวกแค่วันนี้ต้องบวกคือเงื่อนไขเนี่ยวันนี้ต้องบวกนะฮะ
สิบสองจุด ใช่หลังหลังเฉลิมฉลองวันที่ห้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่วันนี้ต้องบวกนะฮะบวกแล้วก็
ต้องบวกต้องบวกนะคะอืม
พวกนี้ต้องบวกอีกเพราะยังเฉลิมอยู่ในสัปดาห์นะฮะ <laughs> ยังยังไม่ยอม
แกคิดของแกได้นะเนี่ย
ยังไม่ยอมต้องต้องวันอังคารหน้าวันจันทร์หยุดนะฮะ
ค่ะ อ่าอ่าเริ่มเฉลิมฉลองกันไป
อังคารหน้าจะปรับฐานก็ปรับฐานไป
อ่า ชาวตลาดหุ้น
ถ้าปรับฐานก็หาจังหวะแล้วกันคือตอนนี้เราต้องไปเล็งว่าเราเราต้องการหุ้นตัวไหน
อืม ค่ะค่ะ
สักห้าตัวนะฮะสมมติเราตกรถนะ
อือฮึ ค่ะ
ส่วนคนที่ถือหุ้นอะไรไว้แล้วก็ถือไปเถอะนะฮะ
อืมกำไรแล้วก็ให้ปล่อยกำไรไปก่อน
ถือมาหุ้นปั่นหุ้นเก็งกำไรติดมาสมัยไหนนะ
<laughs>
ถือไปเถอะ
โอเค
เออคือเดี๋ยวหุ้นมันไม่ขึ้นเดี๋ยวก็จะมีคนไปเดินไปหาเจ้าของหุ้นบอกอ่ะแม่เดี๋ยวทำให้
เดี๋ยวจะปัดฝุ่นใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีหุ้นซิลลิงซิลลิงหลายซิลลิงวันนี้มีทีวีไอนะ
เออมันจะมันมีทุกวันฮะ ceiling เนี่ยนะมีทุกวัน
มีทีวีไอ
วันประมาณสองตัวมันจะมีทุกวัน
ซิลลิงซิลลิงให้เห็น
เออมีทุกวันเนี่ยแต่แต่คุณคุณต้องรับความเสี่ยงกันเองนะ
อืม อ่า
เออหลักก็คือว่า
เดี๋ยวจะมี อ่า
ไม่ใช่ว่ามีเงินยี่สิบล้านแล้วก็ไปฝันที่จะเล่นหุ้นพวกนั้นเพราะนั้นแสดงว่าเงินยี่สิบล้านที่คุณได้มาเนี่ยคุณไม่ขายที่มาคุณก็ขายยาบ้ามา
ค่ะ อย่าเดี๋ยวออกไม่ได้ ค่ะ อืม
แต่ถ้าคนจะเล่นหุ้นแบบนั้นจะฮะหมื่นบาทห้าหมื่นบาทอะไรเงี้ย
ค่ะเออขำๆไป
ขำๆไปอ่ะ
เออโดนก็ไม่เป็นไรเจ๊งไปห้าหมื่น <laughs> ค่ะ
ถูกเพราะว่าไม่มีใครเก่งหรอกคุณ เขาถือหุ้น บี บี แอล มาเนี่ยนะเออเออ
เออ
เค-Bank มาจากกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาถือมาสามสัปดาห์คุณซื้อวันเดียวได้
ค่ะค่ะ อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณเก่งเหรอ
เออทำ
มันไม่จริง
เออ
มันเป็นภาพลวงตามันเป็นสิ่งที่ยั่วยวนให้คุณเข้าไปสู่ความโลภ
<laughs> อ่าอ่าค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่มีใครเอาอยู่ไง
เออ เวลาเขาถอยอะเนาะ ถอย
เอาเวลาลงอะผมเล่าให้ฟังมีมีหุ้นตัววันนี้ที่ขึ้นมาไลฟ์นะฮะ
ค่ะ ไลฟ์อ่าหุ้นดาวเทียมเทรนเทรนพี่
ไลฟ์ก็ขึ้นมานะก็ขึ้นมาครับอาจจะตอนลงจากเจ็ดบาทเนี่ย
ค่ะ
เจ็ดฟอร์นะ
อ๋อเหรอ
ลงมาที่สิบห้าตังค์เจ็ดฟอร์
อ๋อ
เจ็ดฟอร์นี่มีผลกระทบอะไรบ้าง
ค่ะ
ทำให้บริษัทหลักทรัพย์แห่งหนึ่งอะนะบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยนะครับ เสียหายเป็นพันล้านอ่ะพันเจ็ดร้อยล้านอ่ะ
ค่ะ
เพราะเพราะเพราะว่าไปให้มาจิ้น
ค่ะ
ทำให้ ที เอฟ เอฟ ซี เนี่ยนะครับซึ่งเป็นบริษัทของตลาดหลักทรัพย์นะ
ค่ะ
ปล่อยสินเชื่อมาจิ้นเนี่ยโดนไปตั้งล้าน
อ๋อ
นะครับคราวนี้ถามว่าแล้วเวลามันขึ้นมา
ค่ะค่ะ
มันก็ขึ้นได้ก็มันขึ้นนี่มันไม่มีแนวต้านหรอกเพราะว่ามันลงเจ็ดวันเนี่ยนะแล้วทุกคนมาถูก
อ๋อ
force sell ที่สิบห้าตังค์หมดอ่ะ
อ๋อ
อ่ะมันจะมีมันจะมีแนวต้านได้ไง
ค่ะค่ะพี่
นะครับมันก็มีความเสี่ยงอยู่ก็ต้องไปดูว่าบริษัทตัวเนี้ยเขาได้เปลี่ยนโครงสร้างเขามีผลประกอบการจริงหรือยังอะไรทำนองนี้นะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
เออเขามีเขามีโครงสร้างของรายได้เป็นอะไร
ค่ะ จากดาวเทียมค่ะพี่ตอนนี้เขาเขามีกลุ่มบันเทิงช่องทีวีบันเทิงเขาค่ะ
แต่ผม เออใช่ก็ต้องไปดูนะครับว่ารายได้มันมีจริงไหม
อุ้ย อาจจะหมอเข้ามา backdoor ก็ได้นะ
ใช่
หมอหมออะไรสักอย่าง
ใช่
<laughs> หรือหมอหมอความหรือหมออะไร
ใช่เป็นไปได้เราต้องไปดูธุรกิจเขานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปดูว่ามันเป็นไปได้ไหมนะครับคราวที่แล้วเนี่ยเขาเขาเขาเล่นกัน
ค่ะ ค่ะ
ไอ อี ซี Right Retail สามเจ้า
ไออีซีไรวิท
แล้วก็ถือหุ้นวนกันไปวนกันมานะครับ
อ๋อเจ๊งหมดเลยเนาะ
แล้วก็ แล้วก็ลงเจ็ดฟอร์ทุกตัว
ค่ะ
แล้วก็เจ๊งกันหมดนะฮะสมัยนั้นเสี่ยคนหนึ่งเขาทำนะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็ต้องรู้นะครับ
อ๋อค่ะ
แต่ของใหม่นี่ก็ต้องไปดูคือผมไม่ได้ดูหุ้นพวกนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
คือผมไม่ได้ดูไม่มีเวลาดูเพราะมันเยอะนะดูลงไปถึงไลฟ์นี่แบบว่าคง
เออ ค่ะ
ตัว <laughs> มันเล็กมาก
แหมหุ้นตัวนี้เขามาสามสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่ แต่เขาเสียห้าสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า เขาอาจจะดีก็ได้นะครับ
ใช่ใช่
คือแต่ต้องไปดูกันเอง
อืมต้องไปดูเรื่องเทรนด์ธุรกิจเขาเปลี่ยนอะไรบ้างแต่ประวัติเขาพี่เล่าให้ฟัง
คือผมเนี่ยไม่ได้ดู ใช่ต้องไปดู ใช่ประวัติเป็นแบบนั้น
อืม ค่ะค่ะ
ไม่ไม่ใช่รอบเดียวนะเป็นมาหลายรอบแล้วนะตั้งแต่ออนป้านะครับคือรู้จักประวัติหมดแหละ
อืม ค่ะค่ะ
ตั้งแต่ทำเทป เมื่อก่อนทำเทปเมื่อก่อนมันเป็นเทปใช่ไหมฮะ
อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วพอซีดีมาก็เลยเรียบร้อย
อืม
แล้วก็ไปทำอะไรก็ไม่รู้เปลี่ยนมาหลายชื่อแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับก็อาจจะดีก็ได้นะครับ
อ่าอ่าได้ ค่ะ โอเค ถ้าอย่างนั้น อ่า หุ้นก็ทุกตัวพรุ่งนี้ขึ้นต่อนะคะ
ตามกฎเนี่ยก็บอกว่าพรุ่งนี้ควรขึ้นต่อแต่พรุ่งนี้จะลบก็ไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ
เออพรุ่งนี้พรุ่งนี้เกณฑ์มันบอกว่าลบก็ได้ไม่เป็นไร
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าจะเล่นให้ถูกต้องเนี่ยตามระบบก็คือว่าพรุ่งนี้ต้องขึ้นไปที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวจดแป๊บหนึ่งพันสามร้อย
อ่าพรุ่งนี้ขึ้นไปซะนะอีกวันหนึ่ง
ว้ายสิบจุดเลยเหรอ
ใช่แล้วก็เป็นจังหวะที่ดีถ้าอยากจะปรับฐานก็ปรับฐานซะในสัปดาห์หน้าสักสองสามวันอาจจะลงมา
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ หรือ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ
พันสองร้อยยี่
อะไรก็ได้นะ แล้วก็ขึ้นต่อไปไม่มีแนวต้านนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อือหือ
ไม่มีแนวต้านครับ
อือหือ
ไปเรื่อยๆนะครับ
อือหือ
แบบนี้ไปเรื่อยไม่รู้ว่าจบตรงไหนนะครับ
อือหือ
ประเด็นก็คือระหว่างวันเนี่ยจะไม่ให้บวกเกินวันละสิบจุดนะฮะ
ค่ะค่ะ
เพราะนั้นเวลาเราสังเกตดูว่าพอพอเซ็ตมันบวกเกินสิบจุดน่ะมันจะมีหุ้นบางตัวถูกขายออกมา
อ่าใช่ ตอนนี้แอดวานถูกขาย
เพื่อให้เซ็ตบวกสิบจุดเออใช่เป็นอย่างเงี้ย
ตอนนี้แอดวานถูกขายค่ะ
เออแอดวานขายคุณก็ซื้อแอดวาน
สผก็ขายอยู่
เออเขาจะทำเงี้ยไม่ให้เซ็ตบวกเกินสิบจุด
อ๋อทำได้เหรอ
เอ้าก็มันทำไหม
อืมอืม
มันเป็นธรรมชาติมันเป็นตลาดนะครับ
ค่ะค่ะ อืมอืมค่ะ
คือตลาดตัวนี้มันคือพอเงินมันมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
มัน run โดย fund flow นะครับ
ค่ะ
โดยโดยที่พื้นฐานเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วมัน run โดย fund flow นะครับเงินมันก็จะเหลือพอเงินเหลือมันก็กระจายไปทั่วนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
คือคือหุ้นมันก็จะขึ้นอ่ะไปขึ้นมันเกินสิบจุดมันก็เหมือน
ค่ะ
overheat
ค่ะ
พอ overheat ก็ต้องตบลงมาให้มันค่อยๆขึ้น
ค่ะ อ๋อค่ะ
ให้มันค่อยๆไต่เพดานบินขึ้นไปนะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมันระเบิดกลางอากาศนะฮะ
อืม ค่ะ เอาล่ะ ถ้าเป็นลักษณะนั้นคนที่ลงทุนทางด้าน ทีเฟกล่ะคะ
ทีเฟกก็พอผ่านเก้าหนึ่งสองก็ไม่มีแนวต้านนะฮะแต่
เก้าเท่าไหร่นะคะ
เก้า เก้าหนึ่งสอง
เก้าหนึ่งสอง
ก็ไม่มีแนวต้านนะครับวันนั้นเก้าหนึ่งสองก็กลับมาเป็นแนวรับถูกไหมครับเป็นแนวต้านเดียวที่มีอยู่คือเก้าหนึ่งสองนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยถ้ามันเข้าเก้าห้าเจ็ดเลยอ่ะ ทีนี้ถ้า
กรอบมันเก้าห้าเจ็ดโอ้แม่เจ้า
เอ่อแต่ละระหว่างทางมันอาจจะไปซอยไม่ถึงว่าไอ้ตัวของตัว Z อาจจะไม่ถึงเก้าห้าเจ็ดมันก็จะมีประมาณสักเก้าสามศูนย์นะฮะ
ค่ะ เอาเอาแซดอย่างเดียวดีกว่าเก้าสามศูนย์อ่าเก้าสามศูนย์
เก้าสามศูนย์ก็เป็นไม่ถึงว่าแนวต้านย่อย
ค่ะ
อยากให้มันมีอ่ะ
อืม
อยากให้มันมีสักหน่อยมันจะปรับฐานได้สักสิบจุดเวลาเป็นแนวต้านนะ
ค่ะค่ะ
แถวเก้าสามศูนย์เลยทำนองเนี้ย
อ๋อค่ะ
หรือว่าเก้าสองศูนย์นี่ก็ก็สักพันสามร้อยห้าสิบอาจจะลงมาเก้าหนึ่งสองใหม่อะไรเงี้ย
ค่ะ ตามเทคนิคใช่ไหมคะพี่ตัวนี้ที่พูดถึงอือฮะ
ตามเทคนิคก็จะเป็นอย่างนั้น คือคือการเทคนิคหมายถึงว่าโอกาสที่มันจะเกิดขึ้น นะที่มันจะเป็นมันควรจะเป็น
ค่ะค่ะอืม
นะครับความหมายความหมายทางเทคนิคบอกแบบนี้ความหมายทางเทคนิคเนี่ยเอาไว้วางแผนว่าเราจะทำยังไง
แต่ ค่ะ เออแล้วเทคนิคของพี่นิพนธ์กรอบกรอบเก้าหนึ่งสองกับเก้าสามศูนย์แต่ว่าเวลาการลงทุนแล้วแต่แต่นักลงทุนตัดสิน
คือคือมันไม่มีอ่ะจริงๆ จริงๆมันคือมันคือเก้าสิบถ้าเราพูดถึงณขนาดนี้นะ
ค่ะค่ะ
มันก็คือ เก้าศูนย์หนึ่งจุดแปด กับ เก้าห้าเจ็ด
เก้าศูนย์หนึ่งจุดแปดกับเก้าห้าเจ็ดค่ะ
กับเก้าห้าเจ็ดคือกรอบใหญ่คราวนี้กรอบระหว่างทางที่มันไปมันก็ขึ้นไปย่อไปย่อไปขึ้นย่อขึ้นย่อเลยเนี่ยนะครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
พวกนี้มันจะเป็น
ท่าน
sideway up แล้วนะครับถ้า volume ขนาดเนี้ย sideway up สลับตัวหุ้นเล่นไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยนะครับตัวไหนลงเราก็ซื้อตัวไหนขึ้นเราก็ขายเราอย่าไปกลัวนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวไหนลงอย่างวันนี้กลุ่มกลุ่มอสังหาลงใช่ไหม
เออ ค่ะค่ะกลุ่มอสังหาลงค่ะ
เออลงลงก็ ทยอยใส่คือซื้อคืนคืนมาเรื่อยๆ
ค่ะ
พอมีแท่งเขียวปุ๊บก็ใส่เต็ม
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวมันก็กลับมาขึ้นใหม่นะฮะ
ค่ะ
ส่วนกลุ่มที่ขึ้นมามันก็จะจะเริ่มไม่ไม่ขึ้นนะจำนวนเนี้ย
ค่ะ
ทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะหุ้นไปไกลมากนะ
อืม หุ้นไปไกลเลยเหรอคะ
ก็มันไม่มีแนวต้านนะ
อืมค่ะ อ๋อ
คราวนี้คราวนี้เราดูแบบนี้เราก็ตามสไตล์ของเราก็คือเราดูสัญญาณกลับตัว
ค่ะค่ะสัญญาณกลับตัว
เออมีสัญญาณกลับตัวเมื่อไหร่เราจะบอก
ตอนนี้ดัชนีไม่มีสัญญาณกลับตัวเลยใช่ไหมคะ
เนี่ยมีสัญญาณกลับตัวแล้ว ไม่มีแล้วมันเพิ่งทำสัญญาณกลับตัวขึ้นมาจากไอ้ที่วันวันที่ลงไปพันสองร้อยหกสิบสองใช่ไหม
อืมค่ะ ค่ะ
กลับตัวตรงที่ตรงที่แก็บพอดีเกือบปิดแก็บแล้วก็ดันกลับขึ้นมาเนี่ยตอนนี้มันกลับตัวขึ้นมาละ
อ๋อ
คราวนี้ขึ้นเนี่ยมันเป็นขึ้นสุดท้ายก็เรียกขึ้นห้านะครับ
โอ้ ขึ้นห้าอืม
มันถ้ามันจะขึ้นไปได้เนี่ยก็ตัวเลขที่บอกไปนะครับว่ามันควรจะไปได้ถึงประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ พัน
ค่ะอ๋อมันเห็นอยู่นะ
พันสี่ร้อยพันสี่ร้อยสี่สิบ สี่แปดเองทำนองเนี้ย
ค่ะ
มันเป็นมันเป็นโอกาสนะที่มันจะขึ้นไปได้ซึ่งพฤติกรรมเราก็ต้องดูไปว่าวันไหนถ้ามันมีสัญญาณกลับตัวมันก็คือจะจบตรงนั้น
ค่ะ ค่ะเออ
นะครับ
อ่าได้
มันไม่มีทฤษฎีวัดราคาเป๊ะๆนะ
ค่ะค่ะแต่ว่าให้เป็นกรอบเฉยๆนะนักลงทุนทุกท่านเวลาตัดสินใจนี่ท่านดูกรอบว่าท่านแบกรับแบกสู้กันได้ตรงจุดไหน
ไม่มี ใช่ ใช่แต่ทีนี้ ใช่คราวนี้ถ้าเป็นไซเคิลของเงิน
ค่ะค่ะ
เงินเนี่ยมันมาขนาดเนี้ยแล้วก็พอประมาณกลางเดือนมกราคมมันจะไป มันจะกลับพักชั่วคราวนะ
กลางเดือนมกราพักชั่วคราว
ใช่มันจะมันจะพักชั่วคราว
อ่า
แล้วก็พอเดือนกุมภาพันธ์มันจะมาใหม่
โอเคโอเค
ทำนองเนี้ยเพราะฉะนั้นในช่วงมกราถึงกุมภาพันธ์เนี่ยหุ้นมันอาจจะกลางเดือนมาแล้วมันจะลงสักเดือนหนึ่ง
ได้เลย ค่ะ อ่าได้ค่ะ
แต่ตัวนี้มันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับส่วนทองคำที่บอกว่า
ค่ะ อ่าเชิญค่ะ
มันเป็น short ใช่ไหมวันนั้นเราบอกนะฮะ
ค่ะ
มันก็เป็น short นะฮะพอใครไป
ตอนนี้เท่าไหร่
long ก็โดนหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมฮะ
อืม โอ้แล้วแล้วเอาไงจะจะทำยังไงทองคำคะ
คืออ่าก็มีข่าวดีนะฮะเขาบอกว่าเขาจะเปิดเล่นยี่สิบสี่ชั่วโมงแหละ
อ่ะในบ้านเราเหรอคะ
ใช่
เออดีเหมือนกัน
คือถ้าเขาไม่ทำนะคือผมพูดมาตั้งนานแล้วเนี่ยอย่างอย่างสมมติว่าเราจะไปลองเราลองแล้วมันหยุดเมื่อวันเราหยุดใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราต้องลองที่หนึ่งหกหนึ่งหกแปดหนึ่งเราก็ลองไม่ได้เพราะมันปิด
ค่ะ ค่ะ
เออนะครับอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงอ่ะ
อืมเพราะเราก็เสียเปรียบไงเวลาเขาจะทุบกระหน่ำเพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่เทรดทองอันดับห้าของโลก
เพราะฉะนั้นก็ต้องเปิดไปเพราะว่าการเปิด ใช่ ใช่เพราะเราก็เสียเปรียบ
อือฮึ ค่ะ
ใช่ไหมเราเสียเปรียบเพราะนั้นเนี่ยมันต้องเปิดคือเราอย่าไปกังวลว่ามันจะไปต้องมีคนดูมันไม่ได้ใช้คนหรอกเราใช้โปรแกรมเทรดนะคราวนี้โปรแกรมเนี่ยมันต้องพัฒนาให้ทันสมัยนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
สมมติว่าตลาดตลาดทองคำเราต้องบอกว่าจุดใหญ่มันอยู่เราไปยิงกับเขา
ค่ะ
ใช่ไหมไปยิงที่นิวยอร์กซึ่งเขาเทรดกันทั้งวันเขาไม่สนใจว่าใครหยุดใครไม่หยุดนะ
เออ ค่ะ
สมมติฮ่องกงหยุดเนี่ยราคาฮ่องกงหยุดแต่ราคาทองมันวิ่งนะฮะมันวิ่งไปเรื่อยมันไม่เคยหยุดนะครับ
ค่ะ เราก็เสียโอกาสไป
มันไม่เคยหลับเพราะนั้นเนี่ยของเราถ้าเราจะเทรดทองเราก็ต้องให้ตลาดเราไม่หลับ
ถ้าเราปิด เออใช่ใช่
เพราะฉะนั้นวิธีเทรดมันก็มีเครื่องโปรแกรมเทรดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจะต้องสามารถ stop loss กับ take profit ได้สมมุติเราลองมาเนี่ยเราสามารถตั้ง
ค่ะ
take profit กับ stop loss ได้เลย
อ๋อ อ๋อ ดีดีค่ะอย่างนี้ทันสมัยขึ้น
มันก็คนมันก็ไม่ต้องทำอะไรถูกไหมฮะ
ค่ะ ถูก
เพราะมันต้องใช้ใครจะไปนั่งเฝ้าทองทั้งวันทั้งคืนเพราะฉะนั้นการการลงทุนเนี่ยมันการเล่นนี่มันก็จะเหมือนเหมือนกับว่าต้องใช้ขบวนการวิเคราะห์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตั้งตั้งไว้เลย
คือพัฒนามาอีกระบบหนึ่งแล้วไม่ไม่ใช่เอาจิตวิทยาเรื่องจิตใจคนเรื่องคนรอฟังข่าวมันไม่ใช่แล้ว
ใช่เป็นระบบหนึ่ง ใช่ ไม่ใช่อ่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่เพราะว่าเพราะว่าฟังข่าวมันก็ทงคนทำให้คนเข้าใจผิดก็อ้างไปอ้างกันมาว่าทองขึ้นลงไปแบบนู้นแต่จริงๆทองนั้นมันขึ้นลงมันไม่มีระบบแต่มันเป็นลงอยู่ขณะที่ระบบมันเป็นลงเนี่ยมันเป็นขึ้น
ค่ะรอคนนั้นรอคนนี้อ่า ค่ะ
C นะครับ
ค่ะ
มันลงได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
แต่คุณจะรู้ได้ไงว่ามันไม่วิ่งกลับไป หนึ่งพันแปดร้อย
อ๋อ ค่ะ
คือมันไม่มีระบบแล้วตอนนี้ไม่ถึงว่ามันเป็น future ที่ที่หมายถึงว่าฝรั่งเขาเอามาเป็นเครื่องมือในการ
ทุบตี
ในการคำนวณราคาเพราะว่าดอลลาร์กับทองคำเนี่ยมันอยู่ในมือเขา
ค่ะ
คืออเมริกาเนี่ยเขาจะทำให้มันไปทางไหนก็ได้
อืม
คืออย่างน้อยเนี่ยนะครับเราก็รู้อะนะเราอยากเล่นกับเขาเราก็มีทองอะนะแต่ขอให้นักลงทุนมีเครื่องมือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีเครื่องมือที่จะไปสู้อะ
เออ ดีพี่ดีดีเอาด้วยเอาด้วย
ไม่งั้นเขาก็ปล้นอะ ไม่งั้นเขาก็ปล้นหมดอะผมเห็นเนี่ย
อืม อ่าผู้ที่เกี่ยวข้องก็
เออลองกันมาเต็มเลยเนี่ยน่าสงสารมาก
รับทราบนะเป็นโอกาสของนักลงทุนไทยจะได้ไม่เสียหายมากกว่าที่เป็นอยู่
ใช่
เราสามารถแก้ไขได้นะคะ
อ่าแล้วพอวันหนึ่งใช่ไหมตอนนี้จะเห็นว่ามีโบรกเถื่อนที่เป็นโบรกทองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ใช่ เยอะมากตามออฟฟิศใหญ่ๆค่ะ
มันก็มันก็มาไง มันก็มาเพราะว่านี่มันเทรดออนไลน์แต่เราไม่รู้ว่าเฮ้ยมันเป็นเจ้าเองรับเอง
เคยเคยถูกติดต่อเหมือนกันพี่เคยถูกติดต่อเหมือนกันนะ
มันเทรดจริงหรือเปล่าไง
ให้ไปเทรดทองระดับโลก
ใช่ใช่ซึ่งส่วนใหญ่มันก็คือว่าเวลาเราเราเอาเงินไปฝากมันน่ะได้แต่เวลาเราจะ
อืม
take profit มันก็ไม่ยอมให้เราปิด่
อืมใช่ใช
มันโกงไงเพราะนั้นถ้าเราก็เปิดซะ
อืม อืม
ให้มันเป็นของเราเองตลาดเราเองเนี่ยนะมันเทรดยี่สิบสี่ชั่วโมงไปเลย
ค่ะพี่ ค่ะค่ะ
จบๆนะฮะ
อ๋อค่ะค่ะอ่ะเหมือนที่พี่นิพนธ์บอกก็ช่วยกัน เพราะยังไงยังไงประเทศไทยโซนเอเชียสามปีต่อจากนี้ไปอ่ะจะเป็นเขาเรียกว่าแหล่งของโลกเลยในการที่จะเปิดทั้งตลาดทุนตลาดเงิน
คราวนี้มันไม่เท่านั้นคนไทยเนี่ย
ค่ะ
คือคนไทยจะเจออะไรกันไม่ไม่เชื่อพนันกันไหม
พนันอะไรอ่ะ
คือคือนิสัยคนไทยไง
ค่ะ
คือเป็นนักการพนันไง
<laughs>
เพราะนั้นน่ะคุณต้องเปิดให้เขา
ให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ให้ให้เขาเล่นแล้วเงินมันอยู่ในบ้านเราเพราะมันเทรดในบ้านเราไม่งั้นเขาก็จะไปถูกหลอก
ค่ะ ถูกหลอกอืมอืม
ไปอยู่เว็บไซต์อะไรที่แบบถูกหลอกซึ่งซึ่งมันมีทั้งจริงและไม่จริงนะฮะ
อืมอืมใช่เยอะมากกลตก็แจ้ง
มันมีทั้งเว็บจริงและเว็บไม่จริงนะครับไปถึงเจ้าจริงกับเจ้าไม่จริงอ่ะ
ค่ะพี่ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วใครจะไปรู้อะไรจริงไม่จริงอ่ะ
อืมอืมใช่
นะครับเพราะนั้นก็เปิดซะทำให้มัน
โอเค
ครับ
งั้นพรุ่งนี้ก็ตามพี่นิพนธ์ต่อนะ ว่าตลาดจะแดงหรือเขียว
พวกนี้ตามตาม pattern ตาม
แล้วกรุงไทยแบงก์จะอยู่หรือไป
pattern จะขึ้นต่อนะครับ
ค่ะ ตาม pattern นะ
แถวพันสามร้อยห้าสิบก็น่าจะไป
โอเค ได้
พันสามร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วก็ย่ออะไรเงี้ย
โอเค ถ้างั้นท่านที่ถือ position ทางด้าน ที เอฟ อี เอ็กซ์ มาก็ถือ square ไปต่อ
ถือ long ต่อครับ
ไม่ต้อง ถือ long ต่อนะ
ถือครับ
โอ้โห เสี่ยงมากเลยกล้ามาก
ไม่มีความกลัวเลยเลยนะครับ
กล้ามากเลยนะเนี่ย
เอาก็บอกแล้วนั้นให้ซัดแปดแปดแปดแล้วซัดไปเต็มเต็ม
เออ
เก้าร้อยก็ยังเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สองเก้าสามก็ซัดไปเต็มเต็ม
อ่ะ ได้ ได้ค่ะพี่นิพนธ์
นะครับพัดอย่ารอนะฮะอย่ารอ
อย่ารอ
อย่ารออย่ารอ
ได้ได้
นะครับ
ค่ะขอบขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสิ่งที่พี่นิพนธ์พูดถึงนะคะคุณผู้ชมนักลงทุนทุกท่านก็สามารถ